รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สวัสดีครับชาวหนีเที่ยววันนี้ขาช็อปทั้งหลายต้องเตรียมตัวให้ดีครับ เพราะวันนี้ผมและคุณนาตาลีจะพาไปแนะนำห้างสรรพสินค้า Parco ที่เป็นแหล่งช็อปของแบรนด์เนมที่คนญี่ปุ่นและคนไทยต้องมากันครับ และต่อจากนั้นนะครับก็จะพาไปร้าน Soup and Curry หน้าตาจะเป็นยังไง รสชาติจะอร่อยไหม ต้องติดตามทั้งหมดนี้ในหนีเที่ยววันนี้ครับ สนับสนุนโดย Corolla Altis ใหม่ So excited.
ค่ะวันนี้นะคะมิกิค่ะจะพามาช้อปปิ้งค่ะ ที่ห้างนะคะที่อยู่ข้างหลังเรานี่เลยนะคะมิกิบอกว่ามันจะมีหลายร้านเลยที่คนไทยชอบ เพราะฉะนั้นนะห้างนี้จะฮิตในหมู่คนไทยด้วย แล้วก็คนต่างชาติด้วยค่ะ
วันนี้มิคิจะพามาช้อปปิ้งที่ Parco ซัปโปโรนะคะที่นี่มีชื่อ้เสียงมากๆสำหรับคนไทยค่ะ
โอ
ชอบมากเลยญี่ปุ่นเนี่ยมันเดินแบบเฉียงได้เลยนะ
ใช
คือเมือ่งไทยมันต้องเดินอย่างนี้
คืออันนี้เขาหลายแยกแล้วก็แบบทุกแยกจะหยุดพร้อมกันแล้วก็อุ้ยหิมะ
ระบบเขาแปลกๆแต่ชอบนะฮะเหมือนที่โตเกียวก็เป็นห้าแยกตรงชิบูย่าก็
มันมากเลยห้าแยกที่
โอ้โหเดินชนกันมั่วไปหมดเลยครับสนุกมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
โอเค
ลิซังกับลูกซังบัตรนี้เอามาหรือเปล่าคะ
อ๋อทำไมอ่ะมีอะไร
อ๋อทำไมเหรอคะ
อันนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้พลัตนัมคาก็ลด 5% ได้เลยนะ
อ๋อ
โอ้ ดีจังเลยอ่ะ
ถ้ามีไปที่นั่นลด
ใช่
ค่ะ
5% ของผมนี่ลด8อยู่แล้วเพราะว่าผมว่า
ค่ะ
tax free
โอ้โห
เพราะผมมีพาสปอร์ตนะ แต่ถ้าเรามีทั้งพาสปอร์ตแล้วมีนี่ลด 13เลย
แต่ถ้าเรามีมันก็บวกขึ้นไปอีกโอ้โห
โอ้โห ลดมันเลยลดมันเลย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่เมืองไทยแล้วก็มีบัตรแบบนี้นะคะเป็นแบบแพลตินัมเอามาด้วย
พกมาด้วยเอ้ยใช้ได้ที่โตเกียวก็มีนะแบบนี้
ใช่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 
มีเยอะนะพกไว้ดีกว่า
ให้เช็คพกไว้เลย
โอเค
แล้วก็ตอนนี้นี่มันจะมีหลายชั้นใช่ไหมคะ
ค่ะรายการค่ะมี2ถึงทำแปะด้วยนะคะ
อุ้ยอันนี้น่ากินมากอ่ะ
เยอะ อาหารด้วย
เดี๋ยววันนี้จะต้องไปโดนนิดนึงนะพี่ฟุ๊ก
คือจะไปกินชาว่างั้นเหรอ
หากไอติมด้วย
อ๋อผมกำลังมองพิซซ่าอยู่เนี่ยสองร้านโอ้ยอยากกินหลายร้านเลย
รู้เลยว่าทำไมคนไทยชอบพูดจริง
ลูก
มันมีคอมเดกซองมันมีเบาเบามันมีออนิสกะไทเกอร์มันมีแบบ แบรนด์ที่คนไทยชอบมาหาที่ญี่ปุ่นอะ
ต่างคนต่างช็อปแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
แยกย้ายกันช็อปเลยนะ โอเค
เวลามาเมืองนอก พกเงินสดมากำลังพอดี แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความจำเป็นจะต้องเอาเงินสดออกมา อย่าใช้ credit card เด็ดขาด ใช้ ATM ยกเว้นว่าไม่มีเงินในแบงก์นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าคุณจะโดนชาร์จเยอะมากเลยนะฮะใช้ ATM ปกติแล้วก็กดให้เยอะที่สุดทีเดียว เพราะมันจะเสียค่าtransaction per 1ครั้งเนี่ยเท่ากันนะฮะ
นี่ค่ะมาถึงในร้านแล้วนะคะแล้วก็ นี่ไงไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆคือส่วนใหญ่เวลาไปร้านญี่ปุ่นอ่ะมันจะแบบคิดแล้วอ่ะเนี่ยค่ะเป็นที่วางกระเป๋า
หรือใส่แจ็คเก็ต
เรียบร้อย หรือใส่แจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบ
เพราะว่าแจ็คเก็ต
ให้อ่ะส่วนใหญ่นะ เท่าที่ดูโหงวเฮ้งของขนมอ่ะ มันดูอร่อยจริงๆทุกอย่าง เรื่องเนี้ยลีไม่ค่อยพลาดจริงๆ
แล้วเขาเป็นคนบ้าขนมฮะอันนี้เรื่องจริง
<laughs> คือลีอะสามารถดูจากหน้าตามันได้ว่ามันจะอร่อยไหมนะไม่เวอร์คือเป็นคนที่กินเยอะไปไงกินขนมเยอะมากชิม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 มันก็เลยแบบเหมือนแล้วเรียนทำขนมมา
อืม เป็นพวกดูคนที่หน้าตาเวลาคบคนเนี่ยเขาไม่ได้เลือกนิสัยเขาเลือกหน้าตาก่อน
ไม่ใช่เราดูออกว่าหน้าอย่างเงี้ยนิสัยจะดีหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเคผมโอเคโอเคกำลังคิดอยู่ว่าโดนด่าหรือเปล่า โอเคโอเค
หมายถึงขนมไงหน้าตาอย่างนี้อร่อยหรือเปล่าอย่างนี้หมายถึง
เอ๊ะ ยังไงเนี่ย อ๋อแล้วคนรู้ด้วยไหม
คนเหรออันนี้ไม่แน่ใจว่าดูผิดดูถูก <laughs> สั่งเลยดีกว่าค่ะสั่งไอติมชาเขียว
ครับ
ค่ะ
ส่วน
ส่วนพี่ฟุกเนี่ยเลือกแทนให้ได้
ผมเนี่ยปกติเนี่ยผมจะโดนอย่างเงี้ยคือโรงเรียนเขาก็จะแบบว่าอันนี้ไอเอาอันนี้ยูเอาอันนี้สิ น่ากิน
แต่อันนี้ลีอ่านใจพี่ฟุกออกว่าพี่ฟุกอ่ะจะต้องสั่งอันที่เป็นเก่าลัดมองบลอง
คือ
ถูกไหมถูกไหม
ก็ถูก
แหละ
ไม่แต่ว่าคือมันไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ผมเลือกเลยอะคือปกติแล้วก็คือเดี๋ยวพอเป็นร้านอาหารสั่งของหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสั่งของเขาแล้วก็บอกอ๋อ he want this one มันรู้ได้ยังไง want this one
แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาของจริงอ่ะมันจะเหมือนในรูปหรือเปล่า เฮ้ยสวยมากอ่ะน่าทานมากอะค่ะ
อ่า ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
ของลีนะคะลีสั่งเป็นแบบ ไอศครีมชาเขียวที่มีแบบอันนี้มันเป็นเค้กแล้วก็แบบมีเป็นชั้นๆเลยค่ะคืออยากรู้ไงว่าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยอร่อยสักแค่ไหนเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีพวกเจลลี่มีพวกอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
คือ ชาเขียวเขาหอมอะค่ะพูดถึงนะ ทำแบบอร่อยเลยอะแล้วก็ไม่ขมเกินด้วย
คือ เขาชื่อนานะกรีนที
ใช่
คือถ้าเกิดชาเขียวเขาไม่หอมเนี่ยคือต้องเปลี่ยนชื่อร้านอ่ะ
ใช่ หืมเค้กนี้ก็อร่อยอะเป็นเค้กชาเขียวอะ
อิ่ม
อิ่มเลยค่ะ
อ้วน
อะไรเนี่ย
หมายถึงตัวเอง
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์
True Move H 4G 3G และ Wi-Fi
อ๋อนี่ไงโอนิซิกะที่คือว่าคนไทยนะคะเวลามาเขาฮิตจะต้องมาซื้อมากๆแล้วก็โอ้โหนี่พี่ฟุก
อ่า ครับ คือ อะไร
ถ้าเกิดตอนนี้มาเห็นอันนี้คงกรี๊ดอ่ะ
ทำไมอะครับ
ก็โอนิซึกะทำกับ โทคิดุกิเป็นแบบใหม่ล่าสุดแล้วเป็นแบบเข้ากับเทศกาลปีลิงมากเพราะว่าเป็นลิงกับเสือ นี่
อ๋อนี่
ซึ่งคือขำมากค่ะเพราะว่าถ้าเกิดใครรู้นะเป็นปีจีนอะลิงกับเสือคือปีที่ชงจังๆ
จริงเหรอ
หมายถึงว่าเป็นปีที่ไม่ถูกกัน
คือแบบมันชนเลยเหรอ
คือไม่ถูกกันที่สุด แล้วเขาจับมาคู่กันอันนี้ตลกมากอ่ะ
อ๋อ ข้างในมันน่ารักนะ
อันนี้น่ารักดีเนอะ
ไม่ข้างในมันน่ารักหมดเลยอะแต่ไม่เห็นไงเวลาไปไหนมาไหนต้องถอดรองเท้าให้เขาดูเฮ้ยรองเท้าเราน่ารักเนาะ
เฮ้ยข้างนอกก็น่ารัก บอกว่าที่ฮิตที่สุดขายดีที่สุดเนี่ยคืออันนี้
เฮ้ยอันนี้มันไม่ขายแล้วมันมาทำไม
ขายแต่ไม่ลดราคา
อ๋อ non sale
คือขายแต่ไม่ลดราคาเป็นพวก
อ๋อไม่ลด
limited ค่ะเฮ้ยเจ๋งนะมีแบบเนี่ยพลาสติก
อ๋อ แปลว่าเขาเรียกว่าเป็นของใหม่ว่าเถอะ
แล้วอันนี้เป็นหนังแท้
อันนี้เป็นสีทองเลยเหมาะกับพวกขึ้นคอน่เสิร์ตทั้งหลายนี่ถุงมือ
นี
แต่มันก็ธรรมดานะดูธรรมดา แต่ดูอุ่นดีป่ะเพราะว่าเนี่ยโอ้โหตั้งแต่มาเมืองนอกเนี่ยมาประเทศเนี้ยรู้สึกเลยว่าถุงมือเป็นสิ่งสำคัญแต่นี่ไงนี่ไงเนี่ยดูนะ นี่
ลองกดหลายๆอย่าง
นี่ไงกดได้ นี่ โอ้โหกดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเจ๋งมากอะเพราะว่าพวกเราชอบโพสต์รูปอะค่ะ
ใช่แล้วเวลาหนาวๆนะถึงเวลาปุ๊บอ่ะถ่ายรูปให้หน่อย เอาเสร็จอู้หนาว อู้หนาวชีวิตพังมากเลยคือชีวิตพังมาก
แต่คือมันอดไม่ได้ไงรูปสวยๆก็ต้องถ่ายถ่ายเสร็จก็ต้องโพสต์ ยิ่งเรามีนี่เหมาจ่าย
เฮ้ยผม
True Move นะ ประมาณแค่แบบ300-400แล้วก็แบบสัญญาณใช้ได้ทั้งวันอย่างเงี้ย
นี่เฮ้ยผมว่าโอเคนะ
ตอนนี้นะคะลีนัดมิกิไว้มิกิบอกว่าเนี่ยให้มาเจอร้านนี้เพราะว่ามิกิบอกว่ามันเป็นร้านกระเป๋าดังของญี่ปุ่นก็เลยหนีพี่ฟลุ๊กมาก่อนเพราะร้านกระเป๋าพี่ฟลุ๊กเขาไม่อินนะแต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันดังยังไงเนี่ยค่ะร้านซาแมนต้าเนี่ยนี่ไงมิกิอยู่ข้างในโอ้โหช้อปปิ้งอยู่เหรอคะ ได้กระเป๋ากี่ใบแล้วคะ
เออยังค่ะยังไม่ได้
<laughs> ทำไมมิกิถึงบอกว่าลีต้องมาร้านนี้
ค่ะ อันนี้ค่ะอันอยู่ในญี่ปุ่นแบรนด์นี้ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็แล้วก็ชื่อดังมากเลยค่ะแล้วก็ขายดีที่สุดอันนี้
ไอ้มีอันนี้ด้วย
ใช่น่ารักมากแล้วก็
เอ้ย มิกิ
ค่ะ
อยากได้เป็นชื่อลีบ้างอะ
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมต้องซื้ออันนี้
ไม่ได้ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ให้
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็แนะนำอยากแนะนำอันนี้ค่ะเพราะว่านี้ได้อะไร
ย ค่ะ อุ้ย
แบบนี้ได้หลายอย่างค่ะ
อ๋อ กระเป๋าใบเดียวทำได้หลายแบบ เอ้ยอันนี้น่ารักมากอ่ะ นี่ bye bye <laughs> คือจะบอกก่อนนะคะว่าที่มาเนี้ยคือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะอยากซื้อสติกเกอร์แยกเขายังไม่ให้เลยคือมาเพราะว่ามีกี่แนะนำว่ากระเป๋าเนี้ยมันกำลังฮิตมากๆที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเองค่ะตัวลีเองจริงๆก็ยังไม่เคยรู้จักแล้วก็เลยมาดูซิว่าอ๋อทำไมมันถึงฮิต เสียใจอะอยากได้เนี้ย <laughs>
ลิซ่าชอบเครื่องทำงานใช่ไหม
ชอบมากค่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้พามาเครื่องทำงานนะร้านเครื่องทำงาน
เฮ้ยดีมากค่ะ
ค่ะแนะนำกันที่นี่นะคะ
อ๋อนี่ใช่ไหม เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
ไอ
แล้วแนะนำที่สุดอันนี้ใครดีที่สุดร้าน
อันไหนคะ
อันนี้นะคะ แบรนด์
Natural
ใช่ Natural 100%
อ๋อ
แล้วก็ Made in Japan ด้วยนะคะ
อ๋อ คือแบรนด์นี้ขายดีสุดใน
ใช่ค่ะ
ร้านเครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะมิกิขอตัว
ค่ะ คือ
ไปช็อปเครื่องสำอางก่อนโอ้โห
โอเคได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคมิกิจะช้อปปิ้งเลยนะคะโอเค
โอเค
อ๋อยี่ห้อนี้คือคนญี่ปุ่นเขาท่าทางจะชอบของที่เป็นแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยเนาะยี่ห้อนี้ก็เลยขายดี แต่ว่าลีต้องดูให้ทั่วค่ะเพราะว่าเครื่องสำอางนะคะมันเป็นสวรรค์ของลีอยู่แล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวนี้พวกเนี้ยเมืองไทยเริ่มมีขายแล้วนะ ลีชอบมากอะค่ะ อย่างที่เคยบอกไปในรายการเทปก่อนๆแล้วนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันเจ๋งจริงๆอะคือตามร้านขายเครื่องสำอางพวกนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นคือมันเขาจะมีหลายๆแบรนด์ตลอดเลยนะคะแล้วก็ราคาจับต้องได้จริงแล้วของดีด้วยคืออย่างสมมุติแบบกาวติดขนตาอะไรเงี้ยดีมากหรือว่าแบบอายไลเนอร์มันจะมีแบบที่แบบกันน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะหยิบให้ดู ไม่ต้องยึดติดแบรนด์นะ อันนี้ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ใดๆทั้งสิ้น นี่เป็นตัวอย่าง อย่างเช่น อย่างเงี้ยก็จะบอกว่าอยู่ได้ 24 ชั่วโมง กันน้ำเราก็จะเห็นชัดเจนอ่านไม่ออก แต่ว่าอย่างน้อย ถ้าเป็นหยดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ คือกันน้ำเผื่อใครมาแล้วก็ ช็อปแล้วแบบอ่านภาษาเขาไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ นี่อันเนี้ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก มันจะมีหลายแบบเลยค่ะ สาวญี่ปุ่นใช่ไหมก็อยากตาสองชั้น ซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยเริ่มรู้จักเยอะแล้วอันนี้มาดูนะคะ มันค้ำทำตาสองชั้นได้ คือทาติดอันนี้ของเขาแล้วก็ค้ำไม้จากหมวยก็เป็นฝรั่ง ตอนนี้นะคะเราก็มาทานนะคะ curry soup เขาบอกว่าเป็นแบบอาหารที่ขึ้นชื่อมากของฮอกไกโด
คือมันเป็นอาหารพื้นเมืองของฮอกไกโดที่ขึ้นชื่อ
อืม
นะครับแต่เมื่อกี้ดูรูปแล้วเหมือนมันมีบางอันใช่ไหมฮะทานกับข้าวบางอันทานกับ เหมือนเส้นๆนะ คือดูแล้วส่วนตัวเหมือนข้าวซอย แต่มันไม่เหมือนหรอก
แต่ว่าในร้านมันก็ไม่ได้มีแค่นั้น มันก็มีสั่งอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นเรานะคะ ตอนนี้หิวโหยผักมากเลยอะ
ฮะ
ก็อยากจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าที่เขาบอกว่าเป็น Soup Curry เนี่ยของฮอกไกโดเนี่ย มันเป็นยังไงทำไมมันถึงดัง
หน้าตาเป็นยังไง
มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็น Soup Curry นะคะ ซึ่งเป็นซุปจริงๆ เพราะว่าเขาแยกข้าว แล้วก็ข้างในไม่ได้มีเส้นนะ
ครับ
อันนี้คือซุป แล้วก็เราเลือกเป็นน่องไก่เนาะ
อืม
น่องไก่โอ้โหนุ่มเลยอะ
อืม
แล้วก็อันนี้ค่ะหน้าที่เราเพิ่มฟักทอง เพิ่มชีส ก็คือแล้วแต่เลือก แต่ว่าไข่อย่างเงี้ยมันให้มาอยู่แล้ว นี่
อืม
เป็นไงพี่ฟุกเท่าที่ชิม
แล้ว เพราะมันก็คือแกงกะหรี่ที่ลูสหน่อย
อืม อืม
เพราะมันก็คือมัสมั่นที่ไม่หวาน
ค่ะ ตอนนี้เราเลือกเผ็ดระดับ4
มันมีถึง20ระดับหรือ 50ระดับนะเมื่อกี้ที่คุณดีพูด
ค่ะ 50
ก็อยากเป็น50ก็แค่เทไอเนี่ยพริกเนี่ย ลงไปหมดเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลายเป็น 50
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมว่าเผ็ดระดับ4นี่ก็กำลังอร่อยนะ
โอเคแล้วเนอะ
ก็กินแล้วรู้สึกว่า อบอุ่นดีคือเป็นอาหารที่ให้ความอบอุ่นพวกแกงกะหรี่นะครับเวลากินแล้วเนี่ยเวลาเราผมพอดีป่วยเป็นหวัดอยู่เวลากินพวกเนี้ย มันรู้สึกอบอุ่น
ค่ะ
เนอะ
โหอันนี้สั่งแยกค่ะ หมู3ชั้น แปลกดี
ไม่กินกับข้าวด้วย
ค่ะ
ไก่ย่าง
อืม โอเคก็คือรสชาติเป็นไงต้องลองเองมันพูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนข้าวหน้าแกงกะหรี่และมันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนไอ้อูด้งแกงกะหรี่ที่น้องลีชอบ
ไม่เหมือน
แต่ชีสเนี่ย มันมีให้เลือกด้วยนะฮะสองแบบนะฮะเป็นกูด้ากับ มอสซาเรลล่า
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไหนจะอร่อยกว่ากันบอกเอาสองอันเลย คราวนี้เลยชีสบานเลยคราวนี้
ภาษาญี่ปุ่นมันเรียกว่าอะไรนะพี่ปุ๊ก
ซุปเคอเร
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP
เป็นยังไงกันบ้างครับห้าง Parco ที่พวกเราพาไปในวันนี้นะครับน่าจะถูกใจบรรดาขาช็อปนะฮะติดตามความเคลื่อนไหวของพิธีกรทั้งหมดได้ใน Instagram ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับและก็อย่าลืมครับเข้ามาพูดคุยและก็สอบถามพวกเราได้ที่ Facebook และ Instagram ของหนีเที่ยวถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าศุกร์หน้าเนี่ยหนีเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนต่อแล้วก็ชมตัวอย่างตอนต่อไปกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลา 11 โมงเช้าสวัสดีครับ
เอาน้ำตาจะไหลละ
ผมเล่นละคร
อีกนิดนึง
คุณคิดดูดิผมรู้สึกว่าเนี่ยรู้สึกบาปจังเลยอะ แย่มากเลยทำร้ายสัตว์ทำร้ายสัตว์ ไม่มีทางสู้ กินผักดีกว่าวะ
ว่าแต่ว่ามิกิคะมิกิพาเรามาที่นี่ทำไมคะ จริงเหรอคะค่ะ ชอบเลยอะค่ะอุ้ย
เหรอ เฮ้ยแล้วกระซิบอะไรกันอะจริง
<laughs>